เมื่อคืนนะอีลอน มัสก์ก็ออกมาย้ำอีกรอบหนึ่งนะ บอกว่า none of his company will ever create a crypto token ไม่ต้องห่วงนะสำหรับทุกคนที่จะมาถามนะว่าอีลอนจะทำเหรียญไหมอีลอนจะทำเหรียญไหม ไม่มีบริษัทใดๆก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทเล็กใหญ่ภายใต้การดูแลของเขาเนี่ยที่จะ create crypto token นะฮะมันก็เลยเพิ่มกระแสความเขาเรียกว่าอะไร ความอยากให้เป็นนะของไอ้ Doge เนี่ย <laughs> มากขึ้นไปอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ Doge ที่เด้งเมื่อคืนเนี่ยก็อิงในประโยคแบบนี้แหละนะฮะคือไม่เขียไม่สร้างเหรียญตัวเองนะทุกคนก็มองไป Doge เต็มที่เลยนะครับขอบคุณคุณพัชรินนะครับสำหรับ Super Chat นะฮะ ไปดูต่อนะครับ Fun Fact ครับ ตอนนี้ Bitcoin นะฮะ Market Cap ตอนนี้มากกว่า Bank of America แล้วก็ Bank of China รวมกันแล้วนะตอนนี้ก็แน่นอนแหละมันกลับมาเป็น ครึ่งตารางบนแล้วนี่นะมันนี้ก็ Bitcoin ก็ค่อนข้างสูงขึ้นเรื่อยๆนะขนาดพอร์ต DCA เรายังกำไรเยอะพอสมควรแล้วเลยตอนนี้นะครับChina to start using ไอตัว Digital Yuan นะครับ across border payment ข่าวนี้น่าสนใจนะครับ ก็มีการเตรียมพร้อมนะครับที่จะใช้ Digital Yuan ไปกับ BRICS Group นะ BRICS Group นี่คือตอนแรกเนี่ย Digital Yuan เนี่ยทดลองกันแค่ในประเทศนะตอนนี้จะทดลองข้ามประเทศแล้วนะครับเลยเริ่มต้นจากไอ้กลุ่ม BRICS ก่อนเลยเนี่ยแหละก็ใช้ Digital Yuan จ่ายนะฮะก็ดูกันต่อไปครับ การจ่ายเงินด้วยดอลลาร์ก็จะน้อยลงเรื่อยๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าจีนมาท่านี้แล้วนะแล้วก็ล่าสุดก็เอาไอ้ Digital Yuan ไปใส่เข้าไปด้วยนะครับแล้ว Digital Yuan เนี่ยมีการ co กับไทยด้วยนะทำ mBridge จำได้ไหมนะมี 4 ประเทศก็คือ 1 จีนฮ่องกงไทยแลนด์แล้วก็South Africa นะ4ประเทศเนี่ยที่รวมตัวกันแล้วก็จะทำไอ้ตัว Digital Yuan ที่ไม่ใช่ Digital Yuan นะดิจิทัลของแต่ละประเทศเนี่ยแล้วก็มา bridge ข้ามกันไปข้ามกันมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จับตาเรื่อง adoption ละแวกนี้ไว้ให้ดีนะครับน่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ ใน 5 ชั่วโมงที่ผ่านมานะ Monero ก็แหมช่วงนี้มีปัญหาเรื่องของไอ้พวก security coin พอสมควรนะหลังจากที่โดนแฮกนะก็ loss ไปนะกว่า 2,000 กว่า Monero เนี่ย XMR เนี่ยทำมูลค่านี่ประมาณ 500,000 กว่าดอลลาร์สหรัฐ 5-6 แสนนะก็ต้องบอกว่าเหนื่อยนะฮะ ก็ต้องพิสูจน์นะ Monero จะต้องพิสูจน์ว่าไอ้ระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่ 500,000 กว่า 460,000นะครับดอลลาร์สหรัฐที่สูญเสียไป ซึ่ง มันต้องไปพิสูจน์นะว่าไอ้พวกนี้มัน secure พอหรือเปล่า เพราะตัวเองทำ security coin ด้วยไงนะฮะ ก็ดูกันต่อไปครับคำถามก็จะเกิดขึ้นมากมายนะ security coin ที่โดน ฮงโดนแฮกอะไรเงี้ยนะสูญเสียกันไป ไปดูกันที่ Ripple หน่อย XRP หลายคนอยากให้ตามตามนิดนึงนะ ก็เมื่อวานนี้ออกมามีการออกพูดของคุณเจอร์มี่โฮเกนนะครับเรื่องของสถานการณ์ Ripple นะฮะพี่วิก Ripple เป็นยังไง Ripple ก็คือสถานการณ์ก็คือถอนฟ้องไปสำหรับกลตสหรัฐ แต่การถอนฟ้องไม่ได้หมายว่า Ripple จะใสสะอาดบริสุทธิ์แล้วไม่ผิด เพราะการตัดสินของศาลเนี่ย partially wrong นะก็ยังผิดบางส่วนนะ เช่น ส่วนแรกที่ไประดมทุนอะไรต่างๆนะแล้วต้องมีการปรับเงิน พอสมควรนะไอ้ระดมทุนช่วงแรกๆนะไอ้ช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทิศทางเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ยังต้องโดนปรับนะแต่คุณเจอร์มี่โฮเกนก็ออกมาแบบคล้ายๆกับพูดให้ฟังว่าไอ้ค่าปรับไม่ห่วงหรอกเพราะค่าปรับเหล่านั้นเนี่ยมันเอาไปลดหย่อนภาษีได้เอ้ยอย่างนั้นได้ด้วยเหรอนะนั่นเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะไอ้700กว่าล้านเนี่ย reduce potential judgment fine imposing by tax นะฮะ by legal export นะก็ ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่ได้เข้าใจกฎหมายมากนักสักเท่าไหร่นะแต่เขาบอกเอาไปลดหย่อนนู่นนี่นั่นได้นะถ้ามันไปลดหย่อนได้ทั้งหมดเต็มจำนวนจริงๆก็แสดงว่าไม่ได้เสียขึ้นไปจริงๆนะก็แค่ก็เอาไปหักไอตัว Ripple Net Profit อะไรแบบเนี้ยนะฮะก็ต้องไปดูทางบัญชีอีกทีหนึ่งว่ามันไอค่าปรับศาลอะไรแบบนี้มันทำได้ด้วยเหรอนะฮะอ่ะประมาณนั้นนะครับสำหรับสถานการณ์ล่าสุดนะของ Ripple